ครับ ทางขึ้นภูพานนะครับ อยู่ไว้อยู่ไว้
น้ำเต็ม ฝนตกน้ำเต็ม
ออกจากอำเภอสมเด็จสามกิโล
โอ้น้ำเต็มทุ่งนาเลยภูพานทางขึ้นน้ำทางฝนทางนี้ตกทุกวันเลยคุณ
จะขึ้นภูพานครับ รีวิว รีวิวทางภูพานครับ
เขาคนงามแล้วอ้วนละ
ตกงานจากกรุงเทพมารีวิวทางเล่นครับ ยูทูบเบอร์ครับพี่น้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับ
ฝนมันดีทางผิดทางภูพาน ฝนดีมากๆเล
ครับพี่น้องเอฟซีทุกคนครับ
ย
กราบขอบพระคุณมากครับที่ดู ที่ชมที่กดถูกใจครับพี่น้องครับ
น้องครับพี่น้องตาก็
กับเฟิร์สนั้นมันเอฟเฟกต์เป็นเนาะ
จริงเด็กหน่อยเก่งเก่งเปิดกับเจ๊ เปิดไง
โอ้เล่นก็มือเนาะ
แม่หูก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนหน่อย พอได้แค่สี่องค์
สี่คนเดียว
แม่พ่อกดให้ยายมนตาใส
ก็ไปกินอะไรสิไปทำ อาหารกินสิคนจะได้ดูเยอะๆ
เพิร์ดก็กินมาม่าให้เขาดูดิทำมาม่าเต็มชามนี่เพิร์ดกำลังทำกับข้าวกินมาม่า ทำอย่างนี้ดิเพิร์ด
ตั้งกล้องเลยสิตั้งกล้องเลย
เออตั้งกล้องขึ้น เพิร์ดก็ลงดิ แล้วเขาบอกว่าเด็กสมบูรณ์กินข้าวน่าอร่อย
เขา เขาไม่ดูหรอกอย่างนั้นนะเราจะกินเลย ให้เขาให้ให้
เอ้ยเข่าน้ำแม่ละพุ่น ปาติโตทางนี้แม่ฝนดี
ทางขึ้นภูพานนะครับนี่บ้าน
ฝนดีทางนี้ฝนตกทุกวันน้ำเต็มทุ่งนาเลย
บ้านกอกครับบ้านกอกขึ้นภูพานครับทางกำลังโค้งๆขึ้น เนินมอนะครับขึ้นภูเขา อืมไปดูเห็ดนะครับเห็ดป่า จากภูพานครับ
ว่าวานหมอก ต้องหยอดหยอดถ้าเทียฝนตกบ่ออกอีกเด้อวัน บ่ออกอีกเด้อ
คำคนแห่งมันสิมาเฮ็ดวันจันทร์ ว่าแห่งๆมันมาตกเราเฮ็ดอยู่ เราเอาเอาน้ำหาลอยค่าน้ำมันเนาะ นี่ก็ไปเสียเป็นพัน จันทร์ซะ
เดี๋ยวใช้พันพันสองร้อยพัน พันสองร้อยห้าสิบนึง
เอามาแก่ เอามาแก้แค้นให้เขาว่า
ฟังถึงว่าเป็นอย่างฟัง
ครับภูพานสวยงามมากนะครับภูพาน
วานไปหยอดเอา
ทางเจริญมากนะครับอำเภอสุพรรณสมัยนี้
เอาเสียมไปซักมาเจ้าหยอดหยอด วานเลยบอก ตีนล้มเหยียบลงเปะเปะลง
นว่าเพิ่นไถเราเฮ็ด สิ้นเดือนหน้าเนาะเราไถ
แต่ว่าเราอันวานไปนน
ว่านแล้วเนาะเราสิเราสิเราสิดับ
ผู้ใดเฮ็ดให้เรา
พี่นายครับ
อันบัดนี้ ซุมนี้เราสิดำบ่
อืม
ตกก้าไว้น้ำอีกรถกระเทียนบ่เกิด
อ่อนซอนภูพานครับตลอนทัวอ่อนซอนตลอนทัว
ไป วานไว้นี่อยู่ถาดจากนี่ลงมาตก
เออ
เดี๋ยวลงมาตก มาแช่ไว้อยู่ ให้เราย่ำให้นะ ได้ดอกเจ้าวาน ได้กินกระเทียมกระเทียนบ่เกิด
ครับเจริญมากครับทางขึ้นภูพาน แต่ก่อนทางเล็กๆนั่งรถแสงประทีปมาสกลนคร ไปกรุงเทพ ภูพานกว้างใหญ่ไพศาลครับ ศูนย์อนุรักษ์ ป่าไม้ ป่าสงวนภูพานข้างหน้าเป็นภูเขา ไปวิวจังหน่อยนะต่อขึ้นไปมองลิงเนาะ
บ่บ่ไปหรอก
นี่ก็จะไปถ่ายอย่างเสียยาเฮียให้
อืม
ทาง จักโค้งก็ว่าไป
ไกลอยู่
ทางร้อยโค้งครับ
บ่บ่ บ่ไปหม้องลิงลิงมันมีอาหารการกินบ่มีลิงลงมา
แม่นก็จะไปรีวิวทางโค้งโค้งกลับไปกลับมา
ไป
ขึ้นไปแล้วโค้ง
รถรถรถไม่อยากขึ้นไปเขาบ่ได้เอาของมาขาย เจ้าขึ้นไปเฮ็ดหยังล่ะ
ขึ้นไปหันก็เลี้ยวกลับ
ฝนตกมึงน้ำจังสิมันมีเอามาขาย
มันสิมาขายบ้านนอก
มีฟังฝนมันตกเขาบ่ได้ไปเอา
มองเขา เขาว่างขายเขาว่างขายแต่มองงานมองเก้าละบ้านแก้งละ
นี่มันมีเขาสิวางขายน้ำจังสิ
ของพระเยน
เขา
ท่าน เงิน
เนี่ย เนี่ยไปยังไปตลาดแล้วเรียก เดี๋ยวหมูน้ำมัน แม่นไป
ทางลงภูพานครับในทางลงแล้วก็จะขึ้นภูพานเนี่ยนะครับเป็นมอเป็นเนินครับสวยงามมากครับ ข้างทางก็มีขายมะม่วงครับ น้ำก็เยอะนะครับฝนตกฝนตกตกมาน้ำก็เยอะ แต่ว่าแถวนี้ก็ยังไม่ได้ทำนานะครับ ยังไม่ได้ทำนาเลย คนหวานก็หวานคนไม่หวานก็มี
ยำยำมันบ่เป็นหยังหรอกยำไป แล้วข้าวมันก็ขึ้นมาอีกคือเก่านั่นล่ะก็ได้สองเท่า ว่าหญ้าหลายให้นาหลวงหญ้าหลายหลาย
เนี่ยรถอะไรครับหนักๆเนี่ยครับ รถขนหินหรือเปล่าหนักๆ
มื้ออื้อ
ผักผลไม้ หนักมาก
ฟักทอง
โอ้แถวนี้มันน้ำดีเนาะ
ฝนดีห่วย
บ้านแก่งกระอาม
มันบ่ค่อยแล่นขึ้นมาฝน
มันแก้ง
เนี่ยมันหว่านข้าวจักหน่อยฝนมาบ่ดีเลยข้าวเพิ่นว่า
โอ้ฝรั่งมาเฮ็ดรีสอร์ทคนเที่ยว
อืมแต่กี้คนเที่ยวดี เดี๋ยวนี้บ่
โควิดบ่บ่มีคนเที่ยว
มี อืมพุ่นพ่อใหญ่หยอดข้าว
ครับภูพานครับภูพานสวยมากครับ
ข้าวแล้วเป็นต้น นี่เพิ่นสิดำเอาเพิ่นเข้าบ้านเขาหยอดแล้วเจ้าเบิ่งเนี่ย นี่หยอดนี่เป็นจั่งซี้
ติดคลองมันยังไง
อืมนั่นดิมันเป็นกอเป็นกอมันเสียหญ้าง่าย
เสียหยาก็ได้ เสียหยาคือปลามัน มีแต่หน่อไม้วะ
ยอดก็ดีมันเป็นกอ
แม่งกัน ออกข้ามสะพานจะขึ้นภูพานนะครับอีกกิโลหนึ่งภูพานครับ
คัน มีหญ้า
ครับ ให้ดูก็ส้มนะพี่น้องเด้อรีวิวทางภูพานครับสองเลนครับขึ้นภูพานข้ามสกลนครนครพนมไปได้เบิดครับ ไปเตาง่อยไปบ้านกกอกลุงพลก็ได้ครับทั้งเส้นนี้
หญ้าเฮ็ดไหม
พวก พวกเศรษฐีมาอยู่แถวนี้แล้วพวก พี่น้องนาสัตว์ ร้านมันร้านหยัง น้อง
ไปว่ามีพันไปเฮ็ดหยัง
ที่สมเด็จของเราอะ เอาเอาเอาโยกคนนี้นะ ให้มันเที่ยงเที่ยงโยกโทรศัพท์เที่ยงเที่ยง
อืมมันสิตก
บ่เป็นหยังโยกโลด บ้านพ่อใหญ่ศรีทานไม่ใช่กันยากคือกัน ก็สิอยากเฮ็ดให้นาล่ะแต่บ่ได้มาฮอดเบิ่งภูเอา ตั้งนี่เด้อนี่แม่ อ้าวพ่อใหญ่นี่โคโลโคโล
มันจะยากแต่นี่ไหลโอ้ มันนี่ มีแต่บักไฟ
โอ้ครับ
ถ้าไปแหงไหล
ขึ้นภูพานนะครับ ขึ้นภูพานแล้วครับทางแปดร้อยโค้ง
ไม่จะไปเลี้ยวใส่
เดี๋ยวทางโค้งๆไปแล้วกลับมา
แหเต็มไม่มี
มีอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่าที่คงมี
ขับรถพันแปดร้อยโค
อย่าเล่นอะไรไหมล่ะ เลี้ยวตีนี่โค้งนี่
้ ง ก็คือว่าสิไปหาพระบีได้จังซี่
ไปนี่
บ่ได้ดอกไปเลี้ยว
คือว่าเลี้ยวเข้า